สี่ข้อนี้ ถ้าคุณยอมรับและเข้าใจมันได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสงบที่สุดคนหนึ่งเลย หนึ่ง ยอมรับว่าคนเราทุกคนมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะด้านกายหรือความคิดและจิตใจ ไม่มีใครที่จะคิดเหมือนเราทุกคน สอง การมีครอบครัวมีเพื่อน หรือว่ามีคนใกล้ตัวที่ดีเนี่ย มันจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตของเราดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม สาม ยอมรับว่าความสุขและความทุกข์มันเป็นของคู่กัน ไม่มีใครในโลกใบนี้จะมีความสุขหรือความทุกข์เพียงแค่อย่างเดียว มันมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน มันอยู่ที่การกระทำของเรา มันอยู่ที่บุญที่บาปในอดีตที่เราเคยทำมาด้วย สี่ ยอมรับและเข้าใจว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน